ขณะที่ตำนานเถ้าแก่ร้านอาหารซึ่งคนไทยเราโดยเฉพาะคนเมือง
อืม
เราคุ้นเคยกันดี โควิด มามาพรากไปอีกท่านหนึ่งแล้วเนี่ยนะฮะ เฮียเซียหรือว่าเสี่ยเซี๊ยะเจ้าของร้านข้าวต้มวัดบวร ท่านผู้ชมฮะ ผมเชื่อว่าคนจำนวนไม่น้อยต้องเคยแวะไปอุดหนุน
ค่ะ
เสี่ยเซี๊ยะเสียชีวิตแล้วนะครับ หลังติดเชื้อโควิดจากลูกน้องในร้าน แล้วเข้า ไอ ซี ยู ไปเมื่อห้าวันก่อนก่อนจะสิ้นใจ ลูกน้องที่ติดเชื้อคนแรก ก็เสียชีวิตไปก่อนหน้าเสี่ยเซี๊ยะไปสี่วัน ขณะที่ภรรยากับลูกชายก็ติดเชื้อคือติดทั้งครอบครัว แม้อาการจะดีขึ้นทางกายแต่อาการทางใจมันคงยับเยินจริงๆ ภรรยาของเสี่ยเซี๊ยะบอกนะครับว่าทำอะไรไม่ถูก แต่ก็ยืนยันว่าจะเปิดร้านต่อเพื่อสืบสานตำนานของร้านข้าวต้มวัดบวรให้คงอยู่ต่อไป เมื่อวานนี้ความจริงแพร่สะพัดตั้งแต่ช่วงบ่ายแก่ๆยังไม่ได้กล้านำเสนอจนกระทั่งพระลูกวัดบวรนิเวศวิหารก็คือ รูปหนึ่งเนี่ยนะฮะ มีการแจ้งการยืนยันว่าเถ้าแก่ร้านข้าวต้มวัดบวรเนี่ยเสียชีวิตจากโควิด เสี่ยเซี๊ยะ เป็นตำนานร้านอาหารเก่าแก่แถวบางลำพูซึ่งเปิดขายมานานเกือบเจ็ดสิบปี และมีบุคลิกที่หลายคนคงคุ้นเคยกันดี ลูกค้ามากมาย เข้าไปก็จะทักทายพี่ใหญ่พี่ใหญ่
ค่ะ
ที่มักจะเรียกเนี่ยนะฮะ นี่คือความสูญเสียจริงๆเพราะก่อนหน้าน้องไบร์ทจำได้ใช่ไหม
ค่ะ
ขาหมูแสงชัยตรงสาทร
อ่า ค่ะ
ก๋วยจั๊บหน้าโรงหนังเยาวราช
เฮียอ้วน
ปายักก๋วยเตี๋ยวเรืออนุสาวรีย์
ค่ะ
นี่ยกเป็นตัวอย่าง ทั้งหมดคือตำนานทั้งสิ้น ภรรยาของเสี่ยเซี๊ยะนะครับคุณนุชรีบอกกับทีมข่าวคุณพัฒนันของเราว่า ร้านปิดไปตั้งแต่สามสิบมิถุนาหลังจากมีประกาศห้ามกินอาหารในร้าน ระหว่างปิดร้าน ลูกน้องก็พักอยู่ในร้านและเริ่มป่วยกันทีละคนทีละคน สองกรกฎาคมเสี่ยเซี๊ยะเข้าไปพูดคุยสอบถามอาการลูกน้องด้วยความเป็นห่วง พอสามกรกฎาคมวันรุ่งขึ้นเสี่ยเซี๊ยะก็เริ่มมีไข้ ก็กินยาพักผ่อนอยู่ที่บ้านแต่อาการไม่ดีขึ้น ห้ากรกฎาคมหลังรู้ว่าลูกน้องรายหนึ่งติดโควิด เสี่ยเซี๊ยะกับภรรยาและลูกชายก็พยายามไปติดต่อขอตรวจเชื้อโรงพยาบาลหลายแห่งในกทมแต่ ไม่มีที่ไหนรับตรวจ ท่านผู้ชมฮะ เสี่ยเซี๊ยะนี่ไม่ใช่ไม่มีกำลังทรัพย์นะฮะ
อืม
แต่ก็ยังไม่มีโรงพยาบาลรับตรวจ จนกระทั่งเจ็ดกรกฎาคมไปตรวจโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในชลบุรี ทราบผลวันที่แปดคือต้องข้ามเขตออกไปตรวจที่ชลบุรี
ค่ะถึงได้รู้ผลวันที่แปดว่าติดเชื้อกันทั้งสามคนพ่อแม่ลูกเลยนะคะ
และเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาล ระหว่างการรักษาเสี่ยเซี๊ยะอาการไม่ดีนับวันยิ่งอ่อนแรงจนกระทั่งสิบห้ากรกฎาคมออกซิเจนในเลือดต่ำมาก
คือเชื้อมันลงปอดไปแล้ว
ต้องเข้าห้อง ไอ ซี ยู
ใช้เครื่องช่วยหายใจค่ะ
กระทั่ง
เสียชีวิตเมื่อช่วงเที่ยงเมื่อวานนี้จากการติดเชื้อในกระแสเลือดแล้วก็ปอดติดเชื้อแบคทีเรียนะคะคือตัวเสี่ยเซี๊ยะเนี่ยทำบอลลูนหัวใจเพราะว่าเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจตีบค่ะแต่ว่าไม่มีโรคประจำตัวอื่นๆนะคะ
ท่านผู้ชมครับผมแทรกนิดนึง คือ มันหลายกรณีที่เราสังเกตดูไม่ได้มีความรู้ทางการแพทย์ คือ มันมักจะมีกรณีของแบคทีเรียเข้าโจมตีปอด
ค่ะ
ต่อเนื่องเข้าไปใช่ไหม
ใช่ต่อจากเชื้อโควิดเหมือนพอปอดมันอ่อนแอแบคทีเรียมันก็จู่โจมเนี่ยค่ะ
ภรรยาของเสี่ยเซียบอกว่าเธอกับลูกชายอาการไม่มากตอนนี้ดีขึ้นหมอจะให้ออกจากโรงพยาบาลเมื่อวานนี้แต่เมื่อเสี่ยเซียมาเสียชีวิต เธอกับลูกชายก็อยู่โรงพยาบาลต่อเพื่อรอรับสามีกลับบ้านก็คือจะต้องไปฌาปนกิจกันต่อ ลูกน้องในร้านติดเชื้อกันเกือบทั้งหมดและเข้ารักษาตัวแล้ว แต่ก่อนหน้าคนแรกที่พบว่าติดเชื้อ เสียชีวิตก่อนหน้าสามีประมาณสักสี่วัน ภรรยาของเสี่ยเซียบอกตอนนี้ทำอะไรไม่ถูกคิดอะไรไม่ออกมันตันไปหมด
ที่สามสิบเราหยุดขายปุ๊บเด็กก็นอนพักอยู่ในร้านก็เริ่มป่วย ค่ะ
ค่ะ
เริ่มป่วยทีละคนแล้วก็ไม่ทราบว่าจะติดโควิดก็เข้าใจว่าเป็นไข้หวัดใหญ่เฮียก็ได้ไปพูดคุยกับลูกน้องก็ไม่ทราบว่าลูกน้องเป็นโควิดก็เป็นความห่วงใย
ค่ะ
ว่าเป็นอะไรกันบ้างก็ได้สัมผัสกันช่วงระหว่างวันที่ วันที่สองพอวันที่สามเฮียกลับเข้าบ้านเฮียก็มีอาการป่วยโอ้เสียใจมากค่ะ
อืม
ทำอะไรไม่ถูก คิดคิดอะไรไม่ออกมันตันไปหมดแล้วค่ะ
อืม
ตอนนี้ของของซ้อกับของลูกชายตอนนี้อาการก็คือว่ารวมๆแล้วปอดก็ดีแล้วเจาะเลือดดูแล้วก็พ้นแล้วหมอก็อนุญาตให้กลับอยู่แล้วค่ะใช่ค่ะวันข้างหน้าเราต้องสืบสานต่อไปค่ะวันข้างหน้าแล้วรอแบบลูกน้องให้พร้อมกันก่อนเพราะลูกน้องตอนนี้ก็กระจัดกระจายไปรักษาตัวอยู่
อืม
แสดงความเสียใจด้วย
ค่ะ
แล้วก็เป็นกำลังใจให้นะฮะนี่คืออีกหนึ่งตำนานจริงๆเรื่องเล่าเช้านี้เจ็ดนาฬิกาสี่สิบ
ค่ะ
เจ็ดนาฬิกาสี่นาที
สี่นาทีค่ะ
เดี๋ยวกลับมาว่ากันต่อ